ลานกางเต็นท์ น้ำตก สิบห้าชั้นนะครับ อุทยานเขาสิบห้าชั้น ข้างบนจะมีน้ำตกนะครับ นี่คือลานกางเต็นท์สำหรับใครที่สายแคมปิ้งอะฮะ มีสถานที่มาแนะนำครับผม ลานค่อนข้างจะสวยครับ ที่ลานก็จะมีน้ำตกให้เล่นด้วย มีธารน้ำไหลให้เล่นแล้วก็น้ำตกก็จะอยู่ด้านบน นะครับ นี่ก็จะเป็นป้ายแนะนำนะครับ ศูนย์บริการต่างๆ สำหรับใครที่มานะครับ ก็จะเสียค่าเข้าคนละ ยี่สิบ บาท แล้วก็ค่ารถ ก็อีก ยี่สิบ บาท นะครับ พอซื้อตั๋วจากด้านหน้าแล้วก็เข้ามา ด้านใน แล้วก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นธารน้ำ น้ำบริเวณตรงสะพานตรงนั้นก็สามารถเล่นได้อะ เมื่อคืนก็ลองเล่นกันดูแล้วครับ น้ำค่อนข้างจะใสเลยนะ ช่วงนี้หน้าฝนก็จะมีพวกเศษใบไม้อะไรต่างๆ ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง นะ ตัวนี้ก็พอเราเข้ามานะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำกฎระเบียบต่างๆ ให้เราปฏิบัติตามนะครับ สำหรับใครที่นำอาหารเข้ามา รับประทานหรือว่ามาปรุงสุกที่นี่หรืออะไรต่างๆ หมูกระทะต่างๆ เขาจะมีโซนนะครับ จะมีโซนให้ ให้ทำนะครับ เขาไม่ได้ให้ก่อไฟ ตามใจหรืออะไรต่างๆนะ จะมีโซนให้ทำเป็นครัวครับผม สำหรับใครที่มาถึงก็ สามารถที่จะ มาติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะมีพวกถุงขยะถุงดำอะไรให้เรานะครับ เก็บขยะหลังจากที่ปรุงอาหารเสร็จกลับ วันที่กลับก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้เอาเศษขยะนั้นออกไปด้วยนะครับ ไม่มีถังขยะให้นะฮะ ให้เก็บกลับทุกชิ้นเลยนะครับ ส่วนสำหรับใครที่จะไปน้ำตกครับ คือตอนนี้ระยะทางก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า ห่างจากจุดตรงนี้ไปประมาณหนึ่งกิโลนะฮะ จะเป็นน้ำตกอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะมีเวลาจำกัดนะครับ ไม่ได้เปิดตลอดนะครับสำหรับน้ำตก ก็จะตอนที่ อ่าให้ ให้ขึ้นไปก็เจ้าหน้าที่เปิดประมาณเก้าโมงเช้านะครับ ให้เปิดเข้าไป เปิดเข้าไปดูน้ำตกได้ครับ แต่เวลาปิดไม่ไม่แน่ใจ น่าจะสี่โมงเย็นหรืออะไรสักอย่างนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับผม เนี่ยเราสามารถกางได้ แต่ช่วงนี้ไม่อยู่เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่แนะนำมาไม่อนุญาตให้ให้กางบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณส่วนนี้ เพราะว่า เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่มีน้ำป่าไหลออกมา น้ำป่าจะเอ่อขึ้นมาถึงบริเวณโดยรอบตรงนี้ทั้งหมดเลย เจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้ให้กาง ส่วนพวกเรามาในคลิปทีมนี้เราก็กางอยู่ในศาลาครับ เรามา ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็โชคดีมากที่ไม่มีฝนเลย ส่วนนี้ก็จะเป็น โรงอาหารนะครับ มี อาหารขายครับผม ส่วนบริเวณโดยรอบนี้ก็จะเป็นพื้นที่กางเต็นท์ทั้งหมดนะครับ มาที่นี่เรามีไฟฟ้า ทางเจ้าหน้าที่มีไฟฟ้าให้ใช้ห้องน้ำสะอาดมาก คือที่นี่โอเคเลย ห้องน้ำห้องอาบน้ำโอเคสะอาดดีสวยงาม เจ้าหน้าที่ก็ให้ บริการเป็นอย่างดีนะฮะ ก็จะเป็นพื้นที่โดยรอบ บริเวณส่วนนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ไม่มีฝนตกสามารถกางได้หมดเลยนะครับ เนี่ยเป็นลานกางเต็นท์ที่ค่อนข้างจะครบสมบูรณ์ มากๆเลยครับ คือเรามาก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยครับ วันนี้เรามาเราก็มีแค่สอง สองกลุ่มเองนะครับ ตอนนี้ที่เรามาก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็จะอยู่ที่ลำธาร เกือบจะได้เหมาลานกันแล้ว สำหรับใครที่มานะครับ ให้ซื้อ อ่า พวกของกินอะไรต่างๆเข้ามาให้ครบนะครับ เพราะว่าหลังจาก สี่โมงเย็นแล้ว เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ออกไปนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็มีเสียงช้างมา เจ้าหน้าที่ก็ทำการ ต้อนออกไปนะครับ บริเวณด้านหลังตรงนี้ครับ ก็จะมีช้างออกมา เดี๋ยวเราจะพาไปดู เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูลำธารครับผม เนี่ยเป็นทางน้ำไหล ทางน้ำไหลนี้จะไหลมาสองทาง เมื่อสักครู่นี้ตอนทางเข้าก็จะไหลเส้นหนึ่ง แล้วก็จะไปบรรจบกันอยู่ที่ บริเวณฝั่งนู้นนะครับ สำหรับใครที่จะมาเล่นน้ำก็เล่นได้ แล้วก็มัน ลำธารค่อนข้างจะสวยอยู่ครับ มีหินอยู่อะไร เวลาถ่ายรูปได้ค่อนข้างจะสวยเลยฮะ บริเวณตรงนี้สามารถกางได้หมดนะครับ ถ้าในกรณีที่ว่าไม่ไม่มีฝนนะครับ สามารถกางได้เลย สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ค่อนข้างจะ หลาย เต็นท์ได้หลายหลังเหมือนกัน เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ก็มานอนอยู่บริเวณข้างๆ ของ แคมป์พวกเราครับ เพราะว่าเรื่องของความปลอดภัย เจ้าหน้าที่คอย support อยู่ตลอดเวลาครับผม เมื่อคืน ส่วนนี้ก็จะเป็นลำธารที่ ไหลมารวมกันตรงนี้ สำหรับสายแคมป์แนะนำเลยครับ น้ำตก เขาสิบห้าชั้น อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีนะฮะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ อืม จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ สำหรับกางเต็นท์เลยนะ คนน้อยที่คนน้อย ไม่แออัด ฮะ มาในช่วงฤดูฝนนี้ค่อนข้างจะ เขียวไปทั่วพื้นที่เลยนะฮะ น่าจะมีเก้าอี้ต่างๆซุ้ม มานั่งให้อยู่เนี่ยบริเวณเขาก็จะกางเต็นท์ติดกับ ซุ้ม เก้าอี้พวกนี้ต่างๆ ก็เขาเจ้าหน้าที่ก็เตรียม support ให้เรา เป็นอย่างดีครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นลาน แต่ตอนนี้กางไม่ได้ฝน ครับสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการเกี่ยวกับงานแคมปิ้งครับ แนะนำครับที่นี่ครับ กิจกรรมแคมปิ้งที่นี่เหมาะมากครับ มีไฟฟ้าให้พร้อมครับ ไม่ได้ลำบากเลยเลย ค่อนข้างจะครบนะฮะ อ่านี่จะเป็นเส้นทางไปน้ำตกนะครับ จะพาไปเที่ยวน้ำตก
ระยะทางหนึ่งกิโลขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะครับ อุทยานก็อนุญาตให้เราขึ้นไปเที่ยวน้ำตกได้นะครับผม เสื้อ เยอะมาก นี่ครับ น้ำตกก็จะมี ตอนนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะแล้วก็จะมีศาลาให้เราพักได้ ที่นี่งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ ครับ มาถึงแล้ว สำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะครับก็ต้องโทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ว่าเขาเปิดให้เข้าหรือเปล่า เราต้องเดินกันไปอีก เจ็ดร้อยเมตร ก็เกือบโลครับ เส้นทาง เดินขึ้น สำหรับใครที่ไม่พร้อมครับ ไม่ไม่แนะนำครับ เหนื่อยแน่นอน เพราะ ดูจากทาง เป็นทางขึ้น ค่อนข้างชันอยู่พอสมควร นะ เจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้ เอารถขึ้นนะฮะ ต้องเดินเดินเท้าอย่างเดียวเท่านั้น เดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกเลยดีกว่าก็ เส้นทางอีกไกล เนี่ยเส้นทาง สำหรับใครที่จะมาขึ้น ขึ้นมาดูน้ำตก ดูครับเส้นทาง มองลงไป ความชัน ดูพื้น นี่คือทางขึ้น ชันมาก ยังไม่ถึงนะครับอันนี้คือยังไม่ถึง ชันมาก มีทั้งหมดน้ำตกทั้งหมดมีอยู่สิบห้าชั้นนี่เพิ่งชั้นแรกครับขึ้นมาแล้วก็ลงมาก็เจอน้ำตก ชั้นแรก อ๋อยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง ต้องขึ้นไปอีก อันนี้เป็นเพียงลำธารเฉยๆแล้วจะขึ้นไป ไปด้านบน ต้องขึ้นไปอีก ยังไม่ถึงอันนี้คือแค่ที่ลงมาจากชั้นที่หนึ่ง ต้องเดินขึ้นไปอีกครับ จะมีป้ายจะมีป้ายบอก ต่อไปก็ป่า ดู เส้นทาง ไม่พร้อมอย่ามา แนะนำเลย ไม่พร้อมอย่ามา ชันมาก ดูเส้นทาง ระยะทาง เจ็ดร้อยเมตร นี่ เหลืออีกสามร้อยเมตร จะไปถึงจุดหมาย ไม่ง่าย หน้าฝนด้วย มีขี้ช้างอยู่ตลอดทาง ตอนนี้ ตอนนี้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ชั้นที่หนึ่ง นี่เพียงชั้นแรกนะ ก็ยังขนาดนี้ โอ้ เส้นทาง เส้นทางก็ไม่ได้ลำบากครับแต่ว่า นี่ชั้นที่หนึ่ง ไปดู โอ้ น้ำก็เย็น ชั้นแรกครับ